สู่ขวัญอีหลีอีหลอนั่นก็มีตามหลักแล้วเพิ่นก็สู่ขวัญคนป่วยนั่นแหละเวลาคนไทยคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเจ็บคนป่วยนะครับรักษาไสก็บ่ใครเซาเพิ่นก็ทำการสู่ขวัญหลวงให้ นอกนั้นก็มีสู่ขวัญแต่งงานสู่ขวัญเนี่ยครับออกกรรม สู่ขวัญพระสงฆ์สู่ขวัญปีใหม่นะครับสู่ขวัญขึ้นเฮือนสู่ขวัญเอ่อเด็กน้อยจังซี่นะครับมันมีแต่ละบทแต่ละบทไปซึ่งผมก็แยกไว้อยู่ดอกในหนังสือเอ่อฉบับกวดอุบาทนะครับเล่มใหม่นะครับมันสิมีเบิด นะแต่วิธีการกับผมก็แนะนำเข้าๆเป็นแนวทาง และท่านก็เอาไปนะเฮ็ดเอาปฏิบัติเลือกเอาก่อนใดบทใดจังหวะใดมันดีท่านก็เลือกนะครับ เลือกแบบว่าเอา ทำนองนะครับธรรมดาทำนองสู่ขวัญสูตรขวัญนี่มันก็มีอยู่ สองสาม ทำนองนี่แหละครับผม ทำนองอีหลีแท้ๆแต่เก่าแต่แก่เขาก็เอื้นว่าครับลุ่มเทิง ลุ่มเทิงก็คือเว้าเฮาธรรมดานี่ล่ะนะครับเออสีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีเนี่ยเขาเอื้นว่าลุ่มเทิง เอิ้นว่าทำนองธรรมดา อ่านอกนั้นก็มีในภาษาอัน เขาเอิ้นว่าอัน ทำนองหมายำหาดส่วนมากก็ใส่เฮากาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดอุบลอุดรก็ใส่สีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันนี้หมายำหาด มานี่ก็จากหมายำหาดมาแล้วครับก็สิมีเด้อบาดนี่ เอ่อไล่ทำนองไล่ หรือว่าหายเขาเอิ้นภาษาโบราณเพิ่นว่าทำนองหาย เออ สี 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 เพิ่นสิไล่ แบบภาษาโบราณไปนะไล่ก็มีสองไล่เด้ครับไล่ธรรมดากับไล่แบบสนอนะครับสนอก็เล่นข้อจังน้อยนึงจังซี่นะ เอ่อเป็นความสามารถของไผมันแล้วก็มีทำนองมหาราช ส่วนมากมหาราชนี่ก็แปลไปได้หลายนะครับทำนองมหาราชก็ได้สมัยเก่าเพิ่นนี่ใส่ทำนองมหาราชสีสีสีเทพพรบัววันวิเศษอาดิเลกติสุ ไสยตุปมังชัยมังคลังดังนี้นี่อันนี้เป็นมหาราช <coughs> คือลักษณะคือจังเส้นพระเวทเท่นอย่างนี้แหละครับอันนี้เหมาะสำหรับนักเทศน์นักบวชเพิ่นได้เปรียบเฮา เฮามันบ่ใครได้ปานนี้นะครับทำนองนี้เพราะว่าเฮาบ่แม่น นักเทศน์นักบวชบ่แม่นนักแหล่ ได้เปรียบแน่กับหมอลำ หมอลำนี่เก่ง <coughs> แต่ว่าคันภาษาแต่เก่ามันบ่มีเด้ทำนองหมอลำ อ่าแล้วเอามาผสมใส่ก็ถือว่าให้มันเป็นน่าฟังขึ้น คือเว้าง่ายๆว่าผู้สวดขวัญนี่เฮ็ดจังไดมันถึงศักดิ์สิทธิ์เฮ็ดจังไดจังสิให้คนเอ่อเกิดความศรัทธานั่นแหละครับเขาเจ้าก็หามาใส่ความสามารถไผมัน อ่าแปลงไปใส่ อ่าลางคนก็ลักษณะว่ามีสมองดีในจังหน่อยนึง ก็พัฒนาไป เอ่อความนิยมไผมันแต่ว่าผมนายศรีน้ำจันเพ็ญนี่ส่วนมากผมก็ศึกษาจากเฒ่าพ่อนั่นนะครับครูบาอาจารย์แน่หลายๆเจ้า เฒ่าพ่อทองศรีจันเพ็ญนี่ก็เพิ่นเป็นคนเก่าเนาะเราก็อยากใส่แต่ทำนองเก่าๆแหละเป็นส่วนใหญ่นะครับทำนองลุ่มทึ่งแหละมันใส่เว้าเว้าแต่ว่ามีตรงโตยผสม แล้วก็มีลูกข้อเหรียญน้ำจักหน่อยนึงเอามาหาลาดใส่จักหน่อยนึงกาเตียนก้อนน้ำ มหายำหาดพร้อมซั่นเลยล่ะครับผม เออเราว่ามันจังให้เป็นตาฟัง เว้าแต่ทำนองเดียวไว้แต่ทำนองเดียวได้มันก็บ่บ่เป็นตาฟังเราว่าเออเอาตัวอย่างส่วนว่าสู่ขวัญนี่นะครับส่วนมากนะถ้าสู่ขวัญธรรมดาสู่ขวัญธรรมดาเฮานี่ก็คือเอ่อเขาก็เอิ้นว่าเนี่ยครับคนบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยดอกแต่ว่า เอ่อเกิดไปทำงาน มองนั่นมองนี่หรือว่าเนี่ยครับที่ว่าว่าเนี่ยครับ มีคนมาเยี่ยมมีคนมายาม เอ่อก็สู่ขวัญให้จังซี่หรือว่าเนี่ยครับหาลางเทื่อ อ่าสอบเป็นคู่เป็นขั้นได้จังซี่ก็ถือว่าครับสู่ขวัญให้กันจังซี่นะครับ เออสู่ขวัญธรรมดา นะสู่ขวัญนั้นมันสู่ขวัญดีก็มีนี่สู่ขวัญบ่ดีก็มีเอาเป็นจังได๋ว่าซั่นคันสู่ขวัญดีก็เฮาสอบได้ครับนะเป็นมหาเป็นปริญญาไปซั่นสอบครูได้เออจังซี่นะครับแต่แต่งงานใหม่ได้ลูกผู้หัวปีใหม่จังซี่ก็ถือว่านะครับสู่ขวัญแนวดี คันแนวบ่ดีก็ผู้ใดตกต้นไม้ควายชนจังซี่แหละครับรถคว่ำรถหงายรถปิ้นนะครับเอออยู่ซื่อครับก็แบบว่าได้ครับ เออหงายเงิบจังซี่เขาเอิ้นนะครับ <laughs> เขาเอิ้นว่านี่ครับแนวมันมันเรียกว่าสู่ขวัญแบบบ่ดีนะครับสู่ขวัญให้กำลังใจกันจังซี่มันก็มีสองอย่างแต่ว่าทำนองนี่ครับผมสิบ่เน้นเด้อผมเว้าเป็นแนวไกลๆให้ฟังซื่อว่าในหนังสือมูลมังดังเดิมผมสิรวบรวมไว้เบิดนั่นแหละครับ อยู่ในหันบ่ว่าสิเป็นสูตรขวัญเสียเคราะห์เคาะเฮือนเคาะซ่านเคาะน้อยเคาะใหญ่แนวจำเป็นของคนอีสานเฮานี่พญาผ้าศอกผ้าสีดแม่นบ่แต่ช่วงระยะนี้อยู่ในช่วงระยะเอ่อกำลังเว้าเรื่องครับสูตรขวัญ เพราะว่าผมสูตรขวัญอันมีอันนึงสูตรขวัญเฮือน อ่าของทำนอง เพิ่นเอิ้นว่าทำนองธรรมดา อ่าไปสูตรขวัญไว้เพิ่นก็อัดไว้อัดไว้ก็พอดีมี ลูกหลานเขาก็เอามาออกอากาศปรากฏว่าพี่น้องติดตามไว้ไว้นะครับได้ยินพ่อใหญ่สีน้ำว่าสูตรขวัญนะครับเออโทรไปคุยนำกับพ้องกันเยอะแยะพ่อใหญ่ไปสูตรขวัญแต่งงานให้แน่บ่ <laughs> เอออ้าวก็เป็นดีแนวนึงนะครับพี่น้องให้กำลังใจเนาะครับผู้เฒ่าไปเนาะเอาบัดนี้มื้อนี้ผมสิเริ่มเอาเลยบัดนี้ครับเข้ามาเป็นลักษณะของว่าในช่วงคลิปในตอนนี้ก็ เอ่อเอาเรื่องสูตรขวัญให้เป็นหลักเนาะ มื้อนี้ผมสิเว้าเรื่องอืมเอาหลักๆเลยคำเชิญขวัญทั่วๆไปซะก่อนที่ใส่กันทั่วๆไปทั้งเบิด บ่ว่าสิเป็นลาวบ่ว่าสิเป็นไทย ใส่ร่วมกันนั่นนะครับ คันว่าของไทยก็บ่แม่นว่าของลาวก็บ่แม่นคันว่าของอีสานกับลาวนี่แหละครับนะคำเชิญขวัญนี่ธรรมดาเพิ่นก็ก่อนสิสูตรขวัญก็เชิญซะก่อนคันบ่ซั่นบ่ได้เด้ครับบ่ศักดิ์สิทธิ์ อ่าหลังจากเชิญเทวดาแล้วก็บ่แล้วเด้ครับต้องมาเชิญขวัญอีกต่างหากนะครับคำเชิญขวัญเพิ่นก็มีว่า ผมจะเว้า ทำนองง่ายๆเด้อลุ่มเทิงนี่ล่ะธรรมดาธรรมดาเฮานี่ล่ะแล้วก็ผสมกับมหาราชจักหน่อยนึงบวกกับมหายำหาดกับกาเต็มก้อนจักหน่อยนึงบางจังหวะก็เป็นแนวทาง เอาไปปฏิบัติเอาพี่ใดมอกมักก็เอาไปเฮ็ดบ่มักก็ว่าตามสูตรเจ้าของนี่ล่ะครับผมเออแต่ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยนี่ผมสิเว้าหลักเลยจากสมัยผุนล้านสั่ง ตั้งแต่พูน สมัยมีการสู่ขวัญที่แรกพุ่นนะครับ สมัยตั้งแต่พระเจ้าพระเจ้าฟ้างึมพุ่นนะเออแต่กี่เล่าเพิ่นก็ถือพวกผีปีศาจเนาะพอดีพระเจ้าฟ้างึมขึ้นมาเป็นกษัตริย์เมียเพิ่นน่ะว่าง่ายๆเอ่อเห็นว่าทางนี้ก็ยังลักถือสาผีขางัวขาควายเอ่อบวงสรวงนั้นบวงสรวงนี่เพิ่นก็เลยหาวิธีเอาพระพุทธศาสนาเข้ามาก็เลยมาผสมประเสกันขึ้นนั่นละเป็นการครับสูตรขวัญเริ่มแรกๆก็สมัยพระเจ้าฟ้างึมนั่นแหละแต่ทำนองก็ว่าเองส่วนมากแต่กี้เพิ่นก็ใส่ไล่อืม เขาเอิ้นว่าให้นะครับให้ซะก่อน ทุกครั้ง นะก่อนที่สู่ขวัญเนี่ยอย่าลืมคำเชิญขวัญเนี่ยต้องว่า สีสีสีทีพาพรบัววอนวิเศษอดิเลกติสาไสยมังครามามังคะเลสาเทเตมพร้อมอาคุม ขวนมูลมเต็งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งเมืองมีฤทธิ์เทืองทะนงแทนมือนี่แม่นมาคุณคุณแผ่นดาเต็งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมา เป็นราชาสืบสร้างเมืองมิงกวางหน้าควางคุณเฮืองปองเป็นโชคไตโลกย่อมได้ลือสาทะลงอานุภาพยอดยิ่ง เป็นเจ้าจอมมิงเมืองแม่นแสนเมืองมาซอยคำมือซ้ำคุณคงพญาจากทะลงทศลาดพมราชเล่าแถมพร พระเยสวนเหรียญถอนศอกพระนารายโยกเสียที่ใช้อุตตมโยกอุตตมดิฏฐีอุตตมนาทีอุตตมสิทธิราชอินฟาดพร้อมไตยัง ลางขนังขาดคู่พร้อมกันอยู่ซ้อนร้อนบาทิตจรจันทะเลิกอังคารถือกหน่วยมาใส่พุทธปาดไปเป็นโยกสุขเสาโยกเดชมงคุณ อันเป็นผลหลายไปโยกอุตตมโชคแท้ดีหลีมาเหสีลิงลำโลกให้หายโศกนานา พระไพลาซาขึ้นทุ่งแทนหายพุยแม่นวันดีกันหาสลีเมื่อหอดปูสถิตอยู่เย็นใจเท้าสีสนใจภูวนาถ นี่ละมุนราชบุตตาเป็นลาซาดังเก่าเป็นเท่าเราสองที่ มือนี้เป็นดิติทางเจ้าฟ้าเราแถมคุณคุณปนปองพุนราชคนแก้วอาสิบประการวรสารโตองอาจขึ้นสู่ลาดเล่งโยมือนี้โพธิญาณโนฟ้าทรงเดชกาเสวยเมือง พระบุญเฮืองคุ้มครองภัยทศราไตตามธรรมจำนั้นสัตว์ในผลมือนี้ดีลื่นล้นเหลือประมาณหานุมันใจพองแผ้วนิรมิตปราสาทแก้วก่อแปลงเมืองนาครเมืองทศราชเชียงเครืออาจคูณมีเงินย่างยิ่งขับขังมีพังพ่อมูเสนา เทวดาเป็นบริวารแวดล้อมมาอยู่อ้อมทุกหมู่โยธาทั้งนาคานาชีคุตนาคทุกภาคพร้อมธรณีเมฆลาสาววาวเสื้อทอนเท้าปรเมศวร บริบวนฤทธิกาเอาแผ่นฟ้าชีตางยานกุมพกันดานยมราชโลอกอาจองค์หลวงทั้งควงบนเจ้าฟ้าใสเดชกาทั้งหลายจงยังยายพระพรแวดจุมจมลงมาคุมฝูงคนในหายกังวลและเดือดร้อนโพยพยาธิคนภายนี้ เพิ่นว่าทั้งภายในและภายนอกแดนขอกและเขียเล่พระฤาษีสิทธิเดชจมเพศพร้อมอาคมนิยมประสิทธิ์ประสาทแก้วอาจดวงดีมือนี้แม่นมือสารวันนี้แม่นวันสอบเลิกประกอบวันดีเด้ อยามราศีสิทธิชัยมงคลดีเลกอานี้เลกสวัสดีแท้ดีหลี บัดนี้ ฝูงข้าน้อยใจซื่นซอยยินสะอ่อนขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายผู้มีสงขามากข้าน้อยหาขอวอนถวายพระพรให้ท่านจงขับสมเจตแห่งมโนหมายสัพพอุปตรายทั้งหลายทุกสิ่งอย่าได้มาขอทิ้งฉินใจ ขอให้ท่านจงได้สุขชัยล้ำเลิศด้วยอำนาจคุณประเสริฐสามประการคือว่าคุณสัพพัญญูตญาณตุนพันแผ่วกับคุณแก้วแห่งของธรรมคุณพระสังรัตนนำหุ่มห่อเป็นแก้วก่อสามประการดวงพ้นหานแวดล้อมขอให้ท่านจงประสิทธิ์พร้อมของพรคืออายุวันนาสุขภระ อาโรคยาปฏิภาณาอาธิปติคุณธนุกรทุกอย่างมีเดชอานุภาพเรื่องธรณีเป็นดังแสงพระสุริใสส่องโลกหายทุกโศกสวัสดีชัยตุปะมังชัยมังคลาจงเป็นชัยมงคลอันแวนทวนทุกทวนบ่เลยบวนก่อขาเทิน บาดนี้จังเข้าบทสู่ขวัญแต่ละบทเข้าไป สู่ขวัญธรรมดาคนบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเนี่ยก็ใช้ อ่าบทนี้เด้อนี่ดีที่สุดนี่คือ เสียงเสียงเสียงที่พระพรบัววันวิเศษอาดิเลกติสุ ไสยมังคลานิเลกอาเนกันสวัสดีไม่ตีมีแก่เท่าพญาเสนาและอามาตย์ราชกุมาร ให้สุขสามล้านตราบเท่าทั่วเทียลาคาทั้งพันลายาและลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ กว่าเพิ่นทั้งหลายจงสำบายยืนยาวลำเลิศข้าเจ้าเกิดกลางห้อง ทั้งเลพ้นและไม่น้อยยาขาดควายจากสีวังคอยอายุยืนยาวบ่น้อยในหอดหอยควบเขา เน่านาน ฝูงหมู่ศัตรูมันยามาบังเบียดได้ขอให้พระเจนไทยมาตัดส่องโสลญาณจงลงมาอุ้มขวัญพี่น้องเท่าฟังจงให้เจ้าใหญ่สูง จงลงมาจูงขวัญพวกเจ้าให้กว้าง สี สีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาเอ็น มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแจนพระจวงพระจันทร์ มันให้เจ้ามันกว่าเครือเขาไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศและตะวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสสองแจ้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวงเดือนเสียมันให้เจ้ามันกว่าเขาจีลูกสาวพญาแถนพญาพรหมฝากฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอเถาว่ามือแฉงมือนี้แม่นวันดีวันเด็ดที่อามุตตโศกสิทธิโยกพร้อมมังคลา เพิ่นยังไปอาราธนาอาจารย์เจ้าผู้สลาดมานั่งอาจคุณขวัญคุณเอาขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาทคุณเอาขวัญขึ้นเสมอหาดวังมูลมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดิถีอามุตตโศกโตกใบนี้หากแม่นโตกไม่จันเด้อขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วขุนนางตกแต่งแล้วจึงให้คอยคุณขวัญ ว่ามือนี้แม่นวันดีคอยจักสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่พ่อแม่พ้องลูกเต้าและนาลี ทั้งเศรษฐีและถวยข้าทั่วหน้าหมู่ชาวเมืองบุญเฮืองงามเลิศฟ้าขึ้นชี้ข้อมาแก้วเอิ้นเอาควันมาพำพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมอยู่สนโลนขอวิงวอนกลมวับไหวพาเจนไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยยอขวัญลานเจ้าข่อยจักเอามาดฟ้าผู้อยู่กำฝ่ายเหนือมาซอยคุณซอยยอขวัญลานเจ้าข่อยจักเอานางเอกไข่ผู้บรรยูหอคำมาซอยคุณซอยยอขวัญลานเจ้าเสียบมอสักดำลูกมาแต่ผู้หน่อยมาซอยคุณซอยยอขวัญลานเจ้าสามสิบหมอหน่อยลูกมาแต่เมืองหลวงมาซอยคุณซอยยอขวัญลานเจ้าสี่สิบหมอหลวงลูกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคุณซอยยอขวัญลานเจ้า ห้าสิบหมอกามาแต่ผู้หอผู้หงมาซอยคุณซอยยอขวัญนั้นเจ้าหมอผู้นี้แม่นหมอหูฮา คาถาอันนี้แม่นคาถาตั้งแต่เก่าของหมอเฒ่าโบราณ เจ็ดใบย่อเพิ่นสิเอามาหนุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นเอามาค้ำเจ้าแล้วน้ำแก้วออกบ่เย็นดีหากเย็นดีดีหลีเหมือนราศีอยู่ฝากฟ้ามีข่อยขาลวงหลายเมื่อควายหลายครับคอกสร้างมาออกเนื่องนั้น คำตันแก้วเวเศษหน่วยแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลืองสีแม่นหนาคนแก่กาแม่นหานุมานคนนั้นนั่นแม่นเท่าสังชีพถีบมาแก้วอ่อนเข่าคุณขวัญ ว่ามาเยอะ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นก้อยมาสามือนี่วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบกอยมาสามือนี่วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี่วันนี้มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเฒ่าเอิ้นจ้อยๆขวัญเจ้าให้เต้ามาว่ามายื้อมายื้อมายื้อขวัญเอ้ยขวัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญกลางขวัญเอวบางกลมจิ้วขวัญทองน้อยและห้าวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากต้านเจลาจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญแผ่นดูต่างไรละไม่นั่นเม่นขวัญหัวก่อยมาซามือนี้วันนี้มาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ยกินข้าวพี่ให้เจ้าหาเกี่ยวหมากพี่ให้เจ้าค่ายให้เจ้ามาได้ท่องเป่าให้เจ้ามาสืบสร้างดอมมารดาทั้งบิดาและโคตรเสือเจ้าอย่าได้โกรธโกธาให้เจ้ามารักษาตนตัวตาบทั่วเท่าที่ราคาก็ขาเทิน อันนี้เป็นสูตรขวัญธรรมดาทำนองมันสิบวกกันหลายเด้อ ก็เป็นแนวทางเอาเป็นยึดลางคนก็อาจที่เอ่อ บอกกันได้ง่ายเนาะครับเพราะท่านมีทำนองเป็นหลัก นี่ วันนี้ครับที่ถามกันมาหลายกับทำนองลุ่มน้ำโขงเด้อเดี๋ยวคอยว่าคอยเจรจากันไป คอยคุยกันไปใจเย็นๆนะครับเอาช่วงนี้เอาไปสักก่อน มือไม่จังว่ากันอีกต่อเด้อสูตรควันยังจังสิว่าอีกมืออื่นปุละเอา มือนี้เวลาเบิดถือโอกาสสำบายดีเออผู้เพิ่นถามหนังสือ หนังสือกวดอุบาทเล่มใหม่พญายนามเด้อกวดอุบาทซื้อหนังสือเนี่ยครับอันนี้สิรวบรวมไป เบิดทุกอย่างเลยเรื่องขนบธรรมเนียมฮีตของประเพณีคำสูตรขวัญเสียเคราะห์เสียเข็ญที่เรียกว่าชำระแล้ว ง่ายอ่านง่ายสะดวกสบายขึ้นนะครับเป็นฉบับสำระ เฮ็ดใหม่อยู่ต่อไป ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ขอสายพญายนามเด้อ คุยกับพญายนามโดยตรงเรื่องหนังสือ นะครับ พนบ่มีอะไรได้ต่อไปนี่มีเล่มเดียวนี่ เล่มน้อยเล่มกลางเล่มหยังสมัยก่อนที่มันอยู่กระจัดกระจายกันผมพี่น้องเราก็ว่าโอ้ยมันหลายเล่มเดี๋ยวพญายจะมาร่วมเล่มเดียวกันโลดว่าซั่นเทื่อเดียวเลยว่าซั่น เดี๋ยวก็บูชากับปิดกับปล่อยลังเล่มก็สองร้อยกว่าสามร้อยกว่าว่าซั่นเอาอันเดียวเลยเจ้าว่าซั่นมันง่ายไปเลยว่าซั่น ก็เลยตัดสินใจเลยครับเอามาร่วมเล่มเดียวนักกว่าเป็นกิโลแล้วครับอย่างไรเรื่องหยังเปิดเบิ้งนะครับเอามือนี้ลากันซะก่อนเด้อ สำบายดีสวัสดีครับ